ยุคติดขือที่สองเรามาที่ชมรมคนติดขือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมส์นักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดขือ
Incursion Red Village Red River เออภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะ
เข้าใจเข้าใจพี่แต่ไม่ต้องทำก็ได้นะพี่มันแบบ
<laughs>
เออพูดเอาชื่อไทยอ่ะชื่อไทยอ่ะง่ายๆชื่อไทยชื่อไทย
เอ่อ Incursion แปลไม่ได้แต่มันเป็นทะเลแดงเอ้ยแม่น้ำแดงอะ
เอาแม่น้ำแดงเหรอไม่เป็นไรเราบอกเลยเกมเลยอาวีเลยนะ
แม่น้ำแดง ใน Steam เลยพี่ชายครับ
โอ้ยตังค์ไม่มีกินนะพี่
ตอนนี้อ๋อโอเคครับ
ตังค์จะแดกไม่มี
งั้นไว้ก่อนไว้ก่อน
ไว้ก่อนไว้เขาวก่อนรอบหน้ารอบหน้าได้
ไว้ก่อน
เนี่ยคิดอยู่ว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กหรือจะซื้อ Supra ก่อนดีนะพี่
เฮ้ย ซูป้าดิวะ
เล่นรถดีกว่า เฮ้ยแต่แพงนะ Supra คันหนึ่งแพงอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ทำโตโยต้าเนี่ย
ไม่ก็เซริก้าก็ได้เซริก้าราคามันถูกนะ
โอ้ยพี่ตังค์ผมมีเป็นล้านนะพี่
เฮ้ยใช่เออ
เออ
ตังค์มีเป็นล้านแต่
มีเป็นล้านแต่ถอนไม่ได้นะพี่อยู่ใน ROV นี่พี่วศรู้ว่าฮีโร่มีคนทุกตัวเลยนะพี่รู้ป่ะฮีโร่ป่ะ
หนอเฮ้ยเดี๋ยวนะถามจริงมีตังค์เป็นล้านจริงเหรออันนี้ไม่ได้แบบโม้ใช่ไหม เอาดี
มีแล้วก็เอาไปซื้อฮีโร่แหลกลาหมดนะพี่ตอนนี้ตังค์ก็มีวัดกว่า
เดี๋ยว ทำไมไม่เอาตังค์อยู่ไหนตอนนี้ตังค์อยู่ไหน อยู่ในธนาคารใช่ไหม
อยู่ในธนาคารพี่จะเก็บไว้ก่อน
อ๋อไม่ลงทุนเหรอแบบว่าลง
จ่ายค่าเทอมหมดแล้ว
อยากลงทุนไหม
ไม่อยากลงทุนผมตังค์ไปจ่ายค่าเทอมโตโยต้าหมดแล้วพี่ค่าเทอมแม่งแพงชิบหายเลย
โอ้โหตังค่าเดินเป็นล้านเลยเหรอ
200,000อ่ะ
200,000อ๋อ
ค่ากินบวกค่ากินค่าอะไรอ่ะ
อ๋อนี่เขาก็ให้เงินโอ้โหให้เงินเยอะนะเนี่ย
แต่ก็เก็บไว้อะตอนนี้ก็เหลือแค่200เองอะมันในบัญชี
อืม
เดี๋ยวทำเรื่องขอวันละ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกล้านแล้วตอนนี้เหลือ200ในบัญชีหมายความว่าไงกูไม่เข้าใจ
อ๋อปีใหม่ต้องเล่นให้สุดเลยพี่
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ดูในที่คอมพิวเตอร์เห็นคอมพิวเตอร์ปะ
อืม ไหนเห็นละ
คอมพิวเตอร์พี่อยากได้ปืนอะไร อยากใช้ปืนอะไร
เออ M M B M 4 A 1 M 4 A 1
M4 มี M4A1 เดี๋ยวพี่รีวิวให้ฟังว่ากระบอกไหนทำอะไรบ้าง M4 อันนี้คือเรียกว่า top meta ก็คือปืน Assault ที่ดีที่สุดในเกม
อ๋อ
AK ถ้าเกิดไม่มี dot อย่าหาเล่นเพราะแม่งยิงใครไม่โดนเลย เพราะว่าศูนย์เล็งแม่งเล็งยากชิบหาย AK74U เหมือน AK เหมือนกันแต่เวอร์ชัน drop ลงมาหน่อยคุณประสิทธิภาพ ของพี่เจอสไน SRS ก็คือสไน Barrett ที่แรงที่สุดในเกมใช้338มีฟอ50ฟอ50แต่งเป็น50นัดได้ มันอารมณ์เหมือนกับปืน Assault Rifle ที่ damage แรงมากๆ แล้วอ้อยิงไกลเป็นหลัก recoil ถ้าแต่งดีๆแม่งไม่มีเลยแต่หนักหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ P90 SMG ที่ดีที่สุดว่าอย่างนี้ SCAR H ปืน DMR เอาไว้ยิงระยะไกล ยิงกลได้ SCAR L อันนี้ดีหน่อยดี no recoil ด้วยนะ ถ้าเกิดแต่งดีๆ ไม่มี recoil เลย น้ำหนักเบากว่า M4 แต่ว่าอัตราลั่นช้ากว่าหน่อย
เออพี่จะจอยยังไงก่อนพี่
อ๋อ ก็เล่นอยู่แล้วนี่
อืมใช่พี่
รับคำเชิญตอนเล่น อ๋อ นี่ไงกำลังไป
เฮ้ยมาแล้ว
เนี่ยเข้าปาร์ตี้แล้ว
ซาวับซ่า EF Fokker
เฮ้ย แล้วพีอยู่ไหน
เนี่ยเป็นหัวห้อง
<laughs> อยู่ไหน
อ๋อ หรือว่ามันไม่เห็นพีวะ
เฮ้ย
อ๋อ แค่เข้าร่วมปาร์ตี้แน่ๆเลย
โรบตีสลิปไฟปิดเลย
อย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่น พี่หาปืนก่อน พี่อยากได้ปืนกระบอกไหนครับผู้
อ๋อได้ได้ นะเข้ามาแล้วเถอะเดี๋ยวดูดิ
แล้วก็มี
มันมี
MCX อีกกระบอกหนึ่งเป็นเหมือนM4 แต่ว่ารูปร่างหน้าตาเท่กว่า
อ๋อ
แต่ว่าความแม่นยำก็จะน้อยกว่า มีอาร์คอันนี้ปืนดีเหมือนกัน แต่ว่า recoil จะเยอะหน่อย
อืม
จะไปยากอะไรพี่พี่ก็เลือกปืนมาแล้วก็ให้พี่บีเลือกกันดิเอาปืนให้พี่บีหมดเลย
เอาก็ฟันในดิ
เอ้ย ก็ snipe ไปเลย
แล้วพี่เพิ่งไปตบบอทมาได้เมื่อกี้อะไรเงี้ยแต่กระสุนมันน้อยนะบอกไว้ก่อน 20 นัดเอง
อ๋อ
ถ้าพีซูมไม่ค่อยแม่นเอา
ไม่เป็นไรพี่
ACOG ไปให้ใช้แล้วกัน
อือฮึ
เอาไว้ยิงระยะกลางกับกึ่งกึ่งไกลแต่ใกล้จะชิบหายหน่อย
แต่บ้านเลยปีใหม่
<laughs> อยู่แต่บ้านเลย
อยู่ที่บ้าน
ทำงานอย่างเดียวเลย
พัทยาพี่ใช่ป่ะพี่พัทยาเข้างานฟรีนะพี่แจกรถแล้วก็มีวงดังๆมีวงแบบก็เซเว่นก็มีแล้วก็ไอ
บอลลูนไฟ
ไอวัดเพลงไอคำล่ำลาพี่บิ๊กไอคำล่ำลา
อื
เออวันก็มา
ม
แล้วก็ ไอ วงอะไรไฟเออร์ก็มาด้วยพี่
<laughs>
คนที่เข้างานก็เป็นล้านคนนะพี่รู้ป่ะพี่ผมเดินแทรกตัวกว่าจะเข้าหน้าเวทีไม่ใช่ง่ายนะพี่รู้เปล่า
บังเกอร์แล้วกันนะ
อืม
พี่แต่เขายากจริงผมบอกเลยนะจากหน้างานอ่ะเดินอยู่ถึงหลังเวทีอะถึงหน้าเวทีอะพี่
อ่ะเฮ้ยพี่กดเล่นแล้วเหรอ
เดิน
อืมบังเกอร์
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
รีบจัดเลยพี่กู
ไม่พี่รีบอ่ะพี่ยังแต่งให้ไม่เสร็จเลย
อันนี้ไงสนามโคตรซ่า
ก่อนเฮ้ยนี่ไงพี่เจอแล้วออกก่อนได้ปะออกก่อนได้ปะ
ฮะได้ได้ได้
ออกเลยพี่ออกเลย
ออกก่อนอ่ะพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังแต่งปืนให้ไม่เสร็จเลย
ไอ้รีบที่หมายเลยพี่พีรู้ป่ะพี่
อืม
เสียเลยนะพี่แบงค์เลเตอร์อะ
ดูแล้ว
ต้องวิทไลแม่ง ลือกันให้แซ่บอะเรื่องเนี้ยพี่ไปดูดิในข่าวแบงค์เลเตอร์อะพี่โบโซตามเข้าวงการเลยนะพี่โบโซตามมานะ
อ่า อืม
แล้วก็ไอเดอะโบสไอโบสแล้วก็วันว่างๆโดนหมดอะพี่
โดนดิรออะไรอ่ะทีนี้พีไปที่หน้าคอมพิวเตอร์ใช่ไหมกดไปที่ join board มันคือรับ quest ด้วย
อืม
เห็นใช่ไหม
เห็นละเห็นละ
มีอะไรไม่รู้เต็มเลย ของพี่น่าจะมีสักสามสี่อันมั้งประมาณห้าอันมั้งไม่ผิด ทีเนี้ยพี่มาดูตรงซ้ายล่างพี่จะเห็นตัวย่อที่เป็นสามอันเรียงกันอยู่ใช่ไหม
อืม
เห็นไอ้ตรงกลางปะที่เป็น UIC ไอ้พวกเนี้ยมันคือทีมคือหน่วยงานที่พีจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้มันถ้ายิ่งสร้างเยอะตามหลอดเลเวลเนี่ยครบถึงเลเวล4เมื่อไหร่ก็คือ
อ๋อ
สุดหลอดอันสามหรือสุดไปเลยคือเวล5มันจะขายปืนหรือปลดล็อกกระเป๋าให้พีอัปเกรด
เฮ้ย
ขึ้นก็คือยิ่งทำเยอะตรงหน่วยงานไหนอ่ะมันจะยิ่งปลดล็อกปืนให้พีเยอะทีเนี้ย
อืม
อันตรงกลางอ่ะคือ UIC ตรงเนี้ยถ้าเกิดพีทำจนสุดหลอดใช่ไหมพีจะปลดล็อกปืนที่เกี่ยวกับ M4 เยอะมาก รวมถึงของแต่งด้วย
อืม
ส่วนไอ้พวกอันบนกับอันล่างอ่ะพีพยายามฟาร์มให้มันถึงแค่ประมาณเต็มหลอดเต็มสองหลอดพอ
อืม
เต็มสองหลอดใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะปลดล็อกปืนทุกชนิดให้พีซื้อมาเล่นละ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเราจะเน้นค่าตรงกลางอ่ะไอ้ UIC ก่อนก็คือทำให้ตัวปืนอ่ะ มันมีเวลก่อน
อือฮึ
ก็คือแบบว่าเขาเรียกไงนะอันกลางอ่ะมันจะขายปืนเน้นขายปืนเยอะประมาณนี้ดีกว่า ทีเนี้ยพวก quest อ่ะมันก็จะมีตัวย่ออยู่ก็คือ friction มั้งถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นตัวย่ออยู่อันเนี้ย มันก็จะบอกอยู่ว่าถ้าเล่นแล้วมันจะได้เวลกี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็คือ10%แต่ว่าช่วงแรกๆพีน่าจะมีประมาณ5%มั้งส่วนบังเกอร์ก็จะมีบางอันที่มัน10%อ่ะส่วนมากที่มัน10%จะเอาไว้แบบว่าพวกยิงกับบอสอ่ะบอสของ map มันจะ drop ของดี
อ๋อ
แล้วก็ถ้าพี่เจอบอสใช่ไหมหมวกมันจะแปลกๆกว่าชาวบ้านแนะนำให้ยิงตัวเพราะหมวกมันขายโคตรแพงเลย ใช่
เออไงบวกกำไรอ่ะกำไร
ค่าป้องกันมันสูง ใช่
กำไรกำไรพี่
อ๋อพี่พวก dot คูณ scope ไกลๆอ่ะพี่เก็บมาเยอะๆนะเพราะว่าพี่ยังซื้อไม่ได้ พวกเก็บเสียงอะไรนะ
อือฮึ
A6 อ่ะเก็บมาให้หมดเลย
อืม
เออ เกมเนี้ยเล่นเป็นน้ำมันบอกเลยเบื่อยากด้วย
กดแล้ว
เออ ทีนี้
แต่นะพี่ผมได้เจนพี่จะเล่นด้วยกันนะเนี่ยปกติไม่ได้เจออย่างนี้ตลอดนะพี่
ใช่
จะสังเกตเลย
ตอนเนี้ยพี่ไม่อยากเล่น GTA อ่ะเพราะว่า GTA มันกินเวลาเยอะมากอ่ะแล้วแบบพี่อยากทำงาน
อยู่วิญญาณพี่โอ้โหพูดอย่างนี้พี่ไม่ได้ Stardew ดิ Stardew Valley อ่ะแน่จริงก็ลองดูพี่
โปรเจกต์พี่ยังทำไม่เสร็จ นั่นแหละเหตุผลที่มันไม่ผ่านคือยังทำไม่เสร็จ
อ๋อ ทำไมถึงไม่เสร็จเกิดอะไรขึ้นบอกเบิงหน่อยผมแก้จุดให้
ทำไม่ทันทำไม่ทันและประมาทเกินไปอันนี้พี่ก็พยายามวาดทำหน้าที่ส่งของพี่เสร็จแล้วก็ค่อยไปคุมงานเพื่อนอีกทีนึง
แล้วคุมได้ป่ะพี่
ถ้าดีได้ ได้มันไม่ได้เกเรอะไรอย่างนั้น มันเป็นเพื่อนที่ดี
ดีนะแต่ว่าทำไมถึงไม่ผ่าน <laughs> เออ
ก็ทำไม่ทันนั่นแหละ ความผิดพี่ด้วยเพราะว่าพี่มัวแต่เล่นเกมประมาทอยู่
บอกแล้วพี่อากาศตกพี่
มันก็เลยแบบ กาดตกดีรออะไรอะ
คือผมปัญญาอ่อนเสเพปัญญาอ่อนสะทุนอย่างนี้นะแต่โปรเจกต์ผมผ่านนะพี่
อ๋อพี่รับ quest วางระเบิดนี่นะ
อืม
อืมรับเคสด้วยพี่
ได้เลย ทีนี้พี่ setting น่าจะต่างกับพี่เพราะพี่ไปปรับมาแล้ว
อ๋อ
กดเลขสี่ เลขสี่ตรงคีย์บอร์ด Inventory จะเห็นว่าพี่กลาง map ขึ้นมา
เลขสี่อ่ะ
ไม่ใช่ numpad นะเลขสี่อ่ะ
อ๋อ
ถ้าพี่กดไม่ติดแสดงว่าพี่ลืมเปลี่ยนภาษาต้องเปลี่ยนภาษาอังกฤษ
เปลี่ยนให้ละ
เออเนี่ยโอเค ทีนี้พี่ก็เมาส์มันจะเร็วหน่อยนะ
อืม
พี่ต้องไปไหน
เออเดี๋ยวดูก่อน มีบอกไหมเนี่ย
อ๋อพี่เป็นหัวตี้นี่หว่า โอเคเห็นแล้วไปตรงบังเกอร์เลยอ่ะ เห็นแล้วก็คืออยู่บนทีนี้พี่รับไปเอ้ยรับตรงกล่องดีกว่าเดี๋ยวมัน bug
อ่ะได้ได้
บางทีโยนปืนลงพื้นแล้วมันจะบินโอ้โหกล่องไม่พออีกอ่ะลองดูวัดดวงพี่3 2 1ฮึบ วางได้วางได้พี่สกาเฮชอยู่นี่
ไป
เก็บไปเลย อ่านเอากระสุนนี่
เออ
เอาไปให้หมดแล้วก็ยานี่ด้วยไอ้ตรงแท่งๆขาวๆอ่ะพีถ้ามันเอาไว้เพิ่มเลือดมันเป็น item เดียวที่เอาไว้เพิ่มเลือด
อือฮึ
มันเป็นของที่ rare มากใช้ได้ครั้งเดียว แล้วก็เพิ่มเลือดไม่หมดด้วยเพราะฉะนั้นเลยเอามาให้เยอะแล้วก็ตัว bandage เอาไว้ห้ามเลือดเวลาพีโดนยิงอ่ะจะมีโอกาสที่พีจะติดเอฟเฟกต์เลือดตกซึ่ง banner คืออันเดียวสิ่งเดียวบนโลกใบนี้ที่สามารถห้ามเลือดเอฟเฟกต์นั้นได้แล้วพี่ลืมเอาที่ชุบเพื่อนมา
ไงเป็นไงแค่เข้าแค่เล่นก็คอนเทนต์แล้ว
มันไม่ตัดทิ้ง
กด EQ
หาละ
เป็นการ peek
เลย
สำคัญมากของพี่ปรับให้มันเป็น target เอาไว้ก็คือกดแล้วมันจะ
อุ้ยมันปักกี้เลยนี่ว่ะ
ยิงค้าไปเลยแน่นอนใช่ก็เป็นเกมแนว
กี้
tactical ไงโคตรมันอ่ะพี่อยาก
มันเหมือน Escape of Tarkov อะพี่เออเห็นภาพ
ก็หนึ่งนะมีอะไรให้พี่ไหมหมดแล้ว
เออคือพี่เข้าไปในด่านใช่ไหมพี่พี่ก็ไปเก็บของอ่ะ
เฮ้ย พี่มอน
เออ
อือฮึ
14 นาฬิกากระสุนมาจาก14 นาฬิกาที่ไหนวะ11
ทำไมคิดว่า
ฟังเสียงดีๆ เกมนี้ให้เสียง
เฮ้ย
อ้าว หนึ่งแตกแล้วพี่
กูลืมเอาที่ชุบเพื่อนมาแล้วพี่แตกไปแล้ว
อ้าวเรียบร้อยอันนี้เล่นกับคนเล่นกับบอท
<laughs> เล่นกับบอท
โอเค
โอเค
โอเค โอเค
พี่ขอโทษพี่ขอ loot item ของพี่โอเค ยังดี loot ศพเพื่อนได้เดี๋ยวพี่ไปเอา item ฟื้นคืนชีพมาขอโทษนะพี่นี่มันค่อนข้างมันอะ
เกินหมด
<laughs>
โอ้ย โอ้เดี๋ยวไปก่อนนะพี่แป๊บหนึ่งนะมีงาน
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผม พี่มีข่าวดีว่ะ ห้องยาไม่มีที่พื้นที่เพื่อน มันต้องรอเวลาสักแป๊บนึงก่อนมันจะกลับบ้านได้โอ้ยเฮ้ยปกติมันไม่มีมอนเกิดตรงนี้นะ แน่ตอนนี้พีหน้าตาเป็นไงพี่ไม่เคยเห็นเลยว่ามุมมองผู้เล่นเป็นยังไงคือพี่กำลังดูพี่อยู่ปะ
ดูรอดูในคลิปเลย
อ๋อพี่กำลังดูพี่อยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่จะ <laughs> ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวพี่ทำ quest ให้พี่แล้วกันอ่ะเดี๋ยว quest มันจะไอ้นั่นเอา เดี๋ยวพี่ speedrun เลย อู้ของดี โอเคเดี๋ยวพี่ถ้าพี่ได้สัมผัสพี่จะแบ่งไปให้พี่นะเป็นค่าทำขวัญโอเคปะ <laughs> ค่าทำขวัญ โหเฮ้ยมันยิงโดนตรงไหนวะมันยิงโดนขาเหรอเกาะไม่เห็นรถเลย ยิงไม่หุบเลยอ่ะ แต่พี่ดูไม่ค่อยหนุกเลยว่าไหมอ๋อตอนนี้เกมบักไปแล้ว เอาของไม่ได้เอาเรียบร้อย เพิ่งชมเองว่าเกมดี ตอนนี้มือพี่หายไปแล้ว สักครู่นะ อย่ามีมอนข้างหน้าพีซ เฮ้ยพี่ต้องไปหากล่องพี่ต้องเอาปืนขึ้นมือให้ได้ก่อน <laughs> อยู่ตั้งนานไม่บักมาบักก็ตอนเล่นกับเพื่อนเนี่ยนะ โอ้เห็นชื่อพี่ตอนนั้นแล้วโคตรหดหู่เลย <laughs> เอาไว้ ไม่ดีกว่า อ้าวชิบหายแล้วมือพี่หาย พี่มือพี่หาย พี่เปิดกล่องไม่ได้ เฮ้ยเก็บของไม่ได้ด้วย ยอมว่ะยอมมอบว่ะ <laughs> โอ้โหอะไรวะ
Oh my god.
เอ้ยเดี๋ยวนะออกได้เลยเหรอ
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เพื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้